โอมมะละกะเกยมะละกะเกยมะละกะเกยโอมจากไพ่ที่เปิดมา ดวงคุณถือว่าดีและไพ่ต่อไปนี้ ที่หมอกำลังจะเปิด คือไพ่แห่งความรัก
โอ้
ยังค่ะยัง พร้อมหรือยังคะหมอจะเปิดแล้วนะ โอ้โห อันนี้มันดวงเนื้อคู่ ไปวัดเลยค่ะ
ไปไปทำไมอะครับผมมาดูดวง
ชอบเข้าวัดเข้าวานี่
มันก็ใช่นะครับ
งั้นไปวัดค่ะคุณจะเจอเนื้อคู่ที่นั่น
ฮะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ถึงหมอดูจะรู้ว่าผมเป็นคนธรรมะธรรมโม แต่เรื่องเจอเนื้อคู่เนี่ย ก็เห็นอยู่ว่าที่วัดไม่มีคนวัยเดียวกับผมเลย แบบเนี้ยเขาเรียกไม่แม่น
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
นี่จะขอเบอร์กันเลยเหรอครับ
คือหลงทางอะค่ะดู Google Map ไม่เป็น พี่ช่วยบอกทางหน่อยได้ไหมคะ บิ๊กบิ๊กอยู่ไหนแล้วอะเราถึงแล้วนะ ฮะ มาไม่ได้หรอ แล้วเราจะทานกับใครอะ
ทานกับพี่ไงครับ
พี่เซฟคะ พี่เซฟอายุเท่าไหร่แล้วเหรอคะ
สามสิบกว่าแล้วครับ
ฮะ จริงปะคะเนี่ย
ททำไมล่ะครับทำไมพี่หน้าดูแก่กว่านั้นเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ หน้าพี่เด็กมาก
แหมสวยแล้วยังปากหวานอีกนะครับ
เธอเคยได้เห็น
น้องเฟรมครับพี่ถามอะไรเฟรมหน่อยสิ
ได้สิคะพี่มีอะไรเหรอคะ
เรียนจบอะไรมา ลักษณะงานที่ทำเป็นยังไงคิดว่าตัวเองเหมาะกับงานไหมจุดมุ่งหมายระยะยาวในการทำงานคืออะไรอีกเจ็ดปีข้างหน้าคิดว่าจะทำงานอย่างเดิมอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ นี่พี่เซฟกำลังจะสัมภาษณ์งานเฟรมปะคะเนี่ย
พี่ไม่สัมภาษณ์แล้วค่ะพี่รับเฟรมแล้ว
รับอะไรคะ
รับมาอยู่ในหัวใจพี่ไง
บ้า
ตำแหน่งที่พี่เสนอถึงเฟรมว่าพี่ก็รับนะคะ น้องเฟรมน้องเฟรมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่กำลังจะไปรับแล้วนะคะเราเราแป๊บนึงนะเราแป๊บนึงนะ
พี่เซฟทำอะไรอยู่อะคะ ทานข้าวสิคะมัวแต่แชทอยู่นั่นแหละ
อ่านไลน์สิคะ
คิดว่าตัวเองเหมาะสมกับตำแหน่งแฟนไหมคะ มองตัวเองในอนาคตเป็นยังไง และอีกเจ็ดปีเราจะยังเป็นแฟนกันอยู่ไหมคะ
พี่ตอบประโยคเดียวเลยนะ พี่รักเฟรมเป็นคำตอบสุดท้าย
ตอบไม่ต้องคำถามค่ะ
แล้วตรงใจไหมล่ะ
เธอเคยได้เห็น
ว่าแต่ ตำแหน่งแฟนอะเปิดรับพี่แล้วใช่ไหมคะ
ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน
เธอว่าพี่เซฟเขาโอเคไหมอะ
เฟรมว่าเฟรมอย่าถามเราเลยเฟรมถามตัวเองดีกว่า
สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ
พี่เซฟเขาจิตใจดี เป็นผู้ชายอบอุ่น รักครอบครัว มีอารมณ์ขัน อยู่ด้วยฉันก็รู้สึกสบายใจ แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่าง
เฟรมเราจะบอกอะไรให้ฟังนะถ้าเจอคนที่ใช่อะอะไรมันก็ใช่ไปหมดแหละแล้วพี่เซฟอะเป็นคนที่ใช่ของเฟรมหรือเปล่าล่ะ
ผมคิดว่าคนเราจะทำอะไรเพื่อใครถ้าทำครั้งหรือสองครั้งก็พอจะทำได้ แต่ถ้าให้ทำสม่ำเสมอ เขาต้องรักเราจริงๆถึงจะทำได้ และผมคิดว่าผมเจอคนสม่ำเสมอคนนั้นแล้วล่ะ พี่ถามอะไรที่รักหน่อยได้ไหม
อะไรเหรอคะ จะมาสัมภาษณ์หรือจะมาสมัครงานอะไรอีก
เปล่า พี่จะมาลาออก จากการเป็นแฟน
อะไรนะ
ไปเป็นคู่แท้
ฮะ
พี่ว่าความรักของเรา มันลงตัวในทุกๆเรื่อง เพราะเราเจอคนที่ใช่สำหรับเรา พี่ก็เลยคิดว่า
คิดว่าอะไรคะ
คิดว่าถ้าใช่แล้ว มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราสองคนจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ดูแลกัน อยู่เคียงข้างกันอย่างนี้ตลอดไป มันคงจะมี
คือจะขอแต่งงานว่างั้น
เฮ้ย พี่ยังพูดไม่จบเลย ให้พี่พูดก่อนสิ
ก็ดูเกินซะ
เกินแบบนี้แล้วจะแต่งไหมล่ะ
ก็ลองส่งคำขอสมัครแต่งงานมาดูสิคะ
แต่งงานกับพี่นะ
อืม โอเคค่ะ
ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ
เออใช่ เฟรมเคยบอกพี่ว่าถ้าจะขอแต่งงานต้องเต้นท่า Look Like Love ให้ดูก่อนใช่ไหม
พอเธอนั้นก็มาเป็นอันต้องมองต้องมอง ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ พอชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก ขยับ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 อยากบอกว่า love เวลามัน love เลย look แล้วก็ like ก็เลยต้อง love ไง love ไง เริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ไป love love you baby.